สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแหม่มนัทนะคะมาทำงานนอกสถานที่นะคะวันนี้เราอยู่กันข้างๆกับที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะคะแหม่มแวะมาทานก๋วยจั๊บนะคะคุณผู้ชมที่นี่จะเป็นร้านก๋วยจั๊บชื่อดังเลยนะคะของอำเภอโนนไทยเขาจะมีอยู่สองร้านติดกันนะคะคุณผู้ชมจะทานร้านไหนก็ได้อร่อยเหมือนกันนะคะแต่แหม่มทานร้านนี้เพราะว่าเขาจะมีข้าวด้วยนะคะเพราะว่าพี่นัทเขาชอบทานข้าวอ่าพี่นัทสั่งเป็นข้าวมันไก่มานะคะคุณผู้ชมนี่นะคะตอนนี้แหม่มก็สั่งเป็นก๋วยจั๊บเดี๋ยวเราปรุงเครื่องก่อนดีกว่าแล้วเมื่อกี้พี่นัทบอกว่าพี่นัทอยากกินข้าวหมูกรอบอีกใช่ไหมคะเดี๋ยวแหม่มใส่พริกก่อนแล้วก็ปรุงเครื่องเข้าไปเลยนะคะคุณผู้ชมอ่าน้ำส้มนะคะแล้วก็น้ำตาลอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคนเลยเดี๋ยวคนก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงคุณแม่แหม่มก็มาทานข้าวมันไก่ที่นี่ก็อร่อยเช่นเดียวกันนะคะอย่างก๋วยจั๊บเนี่ยมันจะชอบทานไส้นะคะคุณผู้ชมอร่อยมากเนี่ยเดี๋ยวเราคนก่อนเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูด้านหน้าร้านสักนิดนึงดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกร้านนิดนึงนะคะว่าเขามีเมนูอะไรให้เราเลือกบ้างอ่ะที่แน่นอนคือก๋วยจั๊บนะคะคุณผู้ชมค่ะร้านจะอยู่ข้างๆกับที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะคะอยู่ใกล้ๆกับตลาดสดโนนไทยอ่ะเดี๋ยวเราข้ามถนนก่อนเพื่อที่จะไปถ่ายรูปฝั่งฝั่งตรงข้ามให้ชัดๆนะคะนี่นะคะก็คือร้านก๋วยจั๊บนะคะเขาจะมีอยู่สองร้านนะคะคุณผู้ชมทานได้ทั้งสองร้านเลยอร่อยทั้งคู่นะคะแบมเคยทานทั้งสองร้านอยู่แล้วนะคะแต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยเขาจะขายข้าวด้วยแค่นั้นเองแต่ว่าร้านขวามือเขาจะขายเฉพาะก๋วยจั๊บอย่างเดียวนะคะตรงนี้นะคะเขาก็จะมีข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบเกาเหลาเกาเหลาก๋วยจั๊บนะคะข้าวเปล่านะคะเยอะแยะมากๆเลยแล้วแต่คุณผู้ชมนะคะว่าอยากจะทานร้านไหนก็เลือกได้ตามใจชอบนะคะเพราะว่าเขาอร่อยทั้งคู่อยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยจั๊บแล้วก็มีเย็นตาโฟด้วยอ่าอันนี้ชื่อร้านว่าเจ๊หมวยนะคะเจ๊หมวยอ่ะเจ๊หมวยข้าวมันไก่ข้าวขาหมูก๋วยจั๊บเย็นตาโฟนะคะอุ๊ยน่ากินมากเลยเดี๋ยวเราไปทานต่อดีกว่านี่นะคะคุณผู้ชมพี่นัทก็กำลังนั่งทานอยู่ในร้านนะคะแล้วพี่นัทบอกว่ามีโครงการจะสั่งข้าวหมูกรอบเพิ่มใช่ไหมสั่งเลยสิคะพี่นัท
เอาข้าวหมูกรอบอีกจานครับ
อ่านี่นะคะเดี๋ยวมันจะทานก๋วยจั๊บละตอนนี้เดี๋ยวเราชิมก่อนที่ที่เราปรุงไปเมื่อสักครู่นี้โอเคไหมนะคะเดี๋ยวเราขอชิมก่อนดีกว่า ปรุงเครื่องใหม่ก่อน ใส่พริกเข้าไปอีก นี่นะคะ เครื่องปรุง โอ้โห เครื่องปรุงแบบเข้มข้นมากๆเลย นี่นะคะคุณผู้ชมเราจะมีทั้งไส้นะคะ มีไข่ด้วยซีกหนึ่ง มีเต้าหู้นะคะ มีเลือดนะคะ มี เอ่อ กากหมู แล้วก็มีหมูกรอบผสมกันไปเลย แล้วก็เครื่องใน มีตับด้วยนะคะ พี่นัทไม่กินก๋วยจั๊บหรอวันนี้กินแต่ข้าวใช่ไหม
กินข้าวค่ะ
วันนี้พี่นัทเน้นข้าวอย่างเดียว ถ่ายรูปให้หน่อย ได้แล้วข้าวหมูกรอบ หมูกรอบหรือหมูแดงหมูกรอบใช่ไหมคะ โอ้ น่ากินมาก ไข่แบบฉ่ำมากเลยนะคะ อันนี้ถ่ายกับก๋วยจั๊บก่อน ถ่ายแนวตั้งให้มันด้วย นี่นะคะคุณผู้ชม
ก็เหมือนมีคนฝากในรูป
พี่นัทก็สั่งข้าว
หมู่บ้าน
หมูกรอบไปอีกหนึ่งรายการแล้วนะคะ
แก
อ่า ส่วนแหม่มรายการแรกยังไม่กินเลยนะคะ
ตี
คุณผู้ชมมัวแต่ถ่ายรูปนะคะ อ่า เดี๋ยวเราทานก่อนเลยดีกว่าว่ารสชาติที่แหม่มปรุงไปเมื่อสักครู่เนี้ย ใส่พริกเข้าไปเนี้ยรสชาติพอดีหรือเปล่า เดี๋ยวชิมไส้ก่อนเลยอันดับแรก อืม ได้อยู่ อร่อยอะ อร่อยเลยนะคะ เมื่อกี้ใส่น้ำส้มเยอะไปหน่อยเปรี้ยวเลยค่ะ เป็นไงคะ ข้าวหมูกรอบยืดๆเลยนะ อันนี้น้ำ น้ำ อ่า น้ำจิ้มข้าวหมูกรอบ น้ำซุปได้ตั้งสองถ้วยเลยเหรอ ขอชิมไส้อีกก่อน
อืม มีบ้านด้วย
อืม อร่อยค่ะคุณผู้ชม แล้วพี่นัทต้องกินหอมด้วยนะ หอมสด ใช่ไหมคะ จิ้ม กิน
บ้านจะอยู่ตรงที่เราขับมาทางมืดๆหรอ
ร้านเจ๊หมวยนะคะ คือร้านก๋วยจั๊บนนไทย เดี๋ยวกินอันนี้ดีกว่า กากหมู
รู้หน่อย
อืม กรอบอะ
ว่า ตอนนั้นมาก็ยังเร็วกว่าอีก เมื่อเช้าอยู่เมื่อเช้า
อืม อันนี้เขาก็จะมีเครื่องให้กินกับข้าวขาหมูใช่ไหมคะพี่นัท ข้าวขาหมู ก็เป็นบรรยากาศน้ำดื่มบริการตัวเองนะคะคุณผู้ชม เนี่ยนะคะ เจ้าของร้าน
ไม่ได้
พี่นัทกินจะหมดแล้ว อืม ไส้เขาอ่อนดีอะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ไส้เขาอ่อนมากเลย ไม่เหนียว เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ